สวัสดีค่ะแหม่มนะคะ ที่ปรึกษาการขายมิตซูบิชินวมินทร์นะคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะแหม่มบอกเลยว่าวันนี้แหม่มมีโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับรถ 2 คันนี้นะคะ เรามาดูคันแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น ตัว Xpander Cross นะคะ MY 20นะคะ ตัวนี้เรามาจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยสำหรับรถตัวนี้นะคะ แล้วก็เราบอกว่าเรามีจำนวนจำกัดนะคะ ตัวนี้นะคะรับไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 0%นาน 5 ปีเลยค่ะ หรือว่าคุณลูกค้าที่ต้องการใช้เงินออกรถน้อย ต้องการรถใช้งานนะคะ ตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นแค่ 19,900 บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าตอบโจทย์มากเลยสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถ 7 ที่นั่งนะคะ เพื่อใช้งานนะคะ ตัวนี้เราเน้นย้ำกันว่าเป็น Xpander Cross นะคะ MY 20นะคะ ตัวนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยค่ะ แต่เป็นรถปีเก่าเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สอบถามโปรโมชั่นกันมาได้นะคะ ทักมาในเพจของแหม่มหรือว่าเบอร์โทร 0878764866 นะคะ และนอกจากนี้นะคะเรายังไม่จบแค่คันนี้นะคะ เรามาดูอีกคันหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นรถ test drive นะคะ รถ test drive ที่ไมล์น้อยคุณภาพดีนะคะ สภาพดีเยี่ยมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นรถ test drive ที่พร้อมขายแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ในส่วนของรถ test drive คันนี้นะคะ รับส่วนลดสูงสุดไปเลย 100,000 ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว TT นะคะ ตัว MY 22นะคะ ตัวนี้ก็คือด้านหน้าเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ CVT ด้วยค่ะ ถือว่าคุ้มมากเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจมองหารถนะคะ เพื่อใช้งานนะคะ ตัวนี้เราบอกว่า คุ้มค่ามากกับส่วนลด 100,000 บาทนะคะ ราคารถก็อยู่ที่ 95,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจในรถโปรโมชั่นของรถ 2 คันนี้นะคะ ตัว Xpander Cross MY 20 กับตัวรถ test drive นะคะ เป็นตัว TT ของเรานะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อแหม่มในเบอร์ 0878764866 นะคะสำหรับวันนี้แหม่มขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ